มันเกี่ยวกับผู้หญิงตรงที่ว่าตุ่มบางตุ่มนั้นนะคะ มันอาจจะเป็นตุ่มของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ เราพูดคุยกันไปถึงโรคนะคะ เกี่ยวกับคุณผู้หญิงมาเยอะแล้วนะคะ วันนี้เราจะพูดถึงโรคที่เกี่ยวกับคุณผู้ชายบ้างนะคะ แล้วทำไมมันเกี่ยวกับผู้หญิงยังไงนะคะ พอเรื่องที่เราจะพูดกันวันนี้นะคะ ก็คือตุ่มที่ขึ้นบริเวณอวัยวะเพศของเพศชายค่ะ มันเกี่ยวกับผู้หญิงตรงที่ว่าตุ่มบางตุ่มนั้นนะคะ มันอาจจะเป็นตุ่มของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และถ้าหากว่าคุณมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายที่มีตุ่มต่างๆเหล่านั้น อาจจะทำให้คุณติดโรคจากเขาก็ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาทำความเข้าใจกันนะคะว่าตุ่มที่มันเกิดขึ้นบริเวณอวัยวะเพศของผู้ชายเนี่ย มันลักษณะตุ่มเป็นอย่างไร เป็นโรคอะไรได้บ้าง เพื่อให้เรานะคะ ดูแลและป้องกันตัวเอง และถ้าหากว่าสุดที่รักหรือว่าคนในครอบครัวของเรานะคะ คุณผู้ชายในบ้านของเรามีลักษณะตุ่มที่ผิดปกติต่างๆเหล่านี้ขึ้น จะได้รีบพาไปหาคุณหมอหนึ่งนะคะ ตุ่มที่ขึ้นบริเวณอวัยวะเพศชายอาจจะเป็นโรคหูดหงอนไก่ โรคหูดหงอนไก่นะคะ คือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ค่ะ ที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัส เอช พี วี Human Papilloma Virus ซึ่งเป็นเชื้อไวรัสตระกูลเดียวกันนะคะ ที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งปากมดลูกในผู้หญิง แต่ว่าเป็นคนละสายพันธุ์กันค่ะ การติดเชื้อไวรัส เอช พี วี นี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเกิดจากการที่มีคู่นอนหลายคน มีเพศสัมพันธ์โดยไม่ใช้ถุงยางอนามัยป้องกัน ลักษณะของตุ่มโรคหูดหงอนไก่นะคะ จะเป็นติ่งเนื้อสีชมพู คล้ายกับดอกกระหล่ำหรือหงอนไก่ค่ะ ซึ่งวิธีการรักษาโรคหูดหงอนไก่นะคะ ก็มีด้วยกันหลายวิธีค่ะ ขึ้นอยู่กับขนาดและตำแหน่งของโรค แต่หูดหงอนไก่นะคะ เป็นโรคที่รักษาหายแล้วก็อาจจะกลับมาเป็นซ้ำได้การรักษาโรคหูดหงอนไก่นะคะ ก็เช่น วิธีการจี้ด้วยไฟฟ้าหรือว่าเลเซอร์ สอง การรักษาด้วยการจี้ด้วยความเย็น หรือว่าใช้ลิควิดไนโตรเจนนะคะ สาม ค่ะ ใช้วิธีการตัดออกด้วยการผ่าตัด และ สี่ ค่ะ การใช้ยาป้ายบริเวณรอยโรคเพื่อให้แผลหาย ตัวยาที่ใช้ป้ายโรคหูดหงอนไก่ก็มีด้วยกันหลายตัวค่ะ สอง ค่ะ ตุ่มที่เกิดจากโรคหูดข้าวสุก โรคหูดข้าวสุกก็เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อีกชนิดหนึ่งค่ะลักษณะของตุ่มนะคะ ลักษณะจะเป็นรอยบุ๋มตรงกลาง เมื่อบีบแล้วจะมีน้ำสีขาวขุ่นคล้ายกับข้าวสุกออกมาค่ะ วิธีการรักษาก็มีด้วยกันประมาณ สี่ วิธีค่ะ หนึ่งนะคะ ก็คือการรอให้หายเองค่ะ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม เดือน วิธีนี้นะคะ มักจะใช้ในเด็กนะคะ ที่มีรอยโรคไม่มากนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดจากการใช้การรักษาด้วยวิธีอื่นค่ะสองนะคะ ก็คือการขูดออก ก่อนที่จะขูดคุณหมอก็จะแปะยาชาก่อนเพื่อลดความเจ็บปวดค่ะ คุณหมอจะทำการรักษาซ้ำทุกประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ จนกว่ารอยโรคจะหายไปค่ะ สามค่ะ การจี้ด้วยความเย็น ก็คล้ายๆกับวิธีการรักษาโรคหูดหงอนไก่นะคะ คือใช้ลิควิดไนโตรเจนในการจี้ การจี้นะคะ ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที อาจจะทำการจี้ซ้ำทุกๆ สอง สัปดาห์จนกว่ารอยโรคจะหายไป และสี่ค่ะ รักษาด้วยการใช้ยา การรักษาหูดข้าวสุกนะคะ ก็จะใช้ยาตัวเดียวกับหูดหงอนไก่ค่ะ ซึ่งการใช้ยาแบบนี้นะคะ จะเหมาะกับรอยโรคที่อยู่บริเวณเนื้อเยื่อเมือกอวัยวะเพศ และแพทย์ก็อาจจะทำการจี้ซ้ำทุก สี่ถึงหก สัปดาห์ จนกว่ารอยโรคจะหายไปค่ะ สามค่ะ เป็นตุ่มที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ในคุณผู้ชายนะคะ จะมีตุ่มเล็กๆที่เกิดขึ้นรอบๆบริเวณส่วนหัวของอวัยวะเพศ อาจจะเป็นตุ่มที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติบางคนมีตุ่มขนาดเล็กมากจนไม่อาจสังเกตเห็นได้ ในขณะที่บางคนก็มีตุ่มขนาดใหญ่และอาจจะมีตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม แถว คล้ายกับหูดหงอนไก่ได้ค่ะ ซึ่งตุ่มต่างๆเหล่านี้นะคะ ถือว่าเป็นตุ่มที่เป็นธรรมชาติ เป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าหากว่าใครที่มีตุ่มแบบนี้แล้วรู้สึกว่าไม่สบายใจ รู้สึกมีความกังวล ก็สามารถไปพบคุณหมอ เพื่อทำการเลเซอร์ลบตุ่มนั้นออกได้ค่ะแต่ตุ่มแบบนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นซ้ำได้อีก เป็นตุ่มไขมันหรือตุ่มอื่นๆ ซึ่งตุ่มขาวๆที่ขึ้นบริเวณอวัยวะเพศของผู้ชาย บางตุ่มอาจจะไม่ใช่โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ อาจจะเป็นตุ่มที่เกิดจากต่อมไขมัน ที่โดยปกติแล้วควรจะอยู่ในรูขุมขน แต่ในกรณีนี้จะมาอยู่ที่ผิวหนัง หรือด้านนอกของรูขุมขน ซึ่งตุ่มแบบนี้นะคะจะไม่เป็นอันตราย แล้วก็สามารถจางลงได้เอง หรืออาจจะเป็นอยู่นานเป็นเดือนเป็นปีก็ได้ค่ะแต่จะไม่มีอันตรายเกิดขึ้น แล้วก็ไม่มีอาการอื่นๆด้วยนะคะ ไม่มีอาการเจ็บแสบใดๆค่ะ จากสี่ข้อที่กล่าวมานะคะ ตุ่มบริเวณอวัยวะเพศชายนะคะ ก็มีทั้งที่เป็นตุ่มแบบธรรมดา ไม่ได้เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ หรือตุ่มที่เกิดจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าหากว่ามีตุ่มอะไรขึ้นที่บริเวณอวัยวะเพศที่มันแตกต่างไปจากเดิม ถ้าหากว่ามีอาการผิดปกติอื่นๆร่วมด้วย เช่น มีอาการเจ็บแสบ กดเจ็บ มีหนองหรือว่ามีสิ่งผิดปกติออกมาจากตุ่มนั้นนะคะ ก็อย่านิ่งนอนใจนะคะ จะไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจให้ละเอียด และที่สำคัญนะคะ การป้องกันการเกิดตุ่มต่างๆเหล่านี้นะคะ หนึ่งนะคะ ก็คือการรักษาความสะอาดให้สะอาดอยู่เสมอค่ะ และคือการป้องกันโรคต่างๆที่มาจากเพศสัมพันธ์ ใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ ไม่เปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆ มีเพศสัมพันธ์กับคู่นอนคนเดียวของคุณนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือน การคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ